เฮ่งเปียนเฮียนลัด จัดตัวหนังสือ ขะยึกขะยือ ห่างลืองององ ช่วยฟื้นคัดเหล่า ของเก่าตอมย่อง กฎเกณฑ์ซ้ำห้อง ยายาม คูดญาติสะกด เกวกดยากล้ำ สองแง่งามกล้ำกำกวม กำพิเศษนัก ฝั่งจักมาสวม ขอเช็คโดยรวม ท่วมล้นจนเสียง ท่วมล้นจนเสียง เฮง เปลี่ยนเฮียนลัด จ้าตัวนางสือ ขยึกขยือ ห่างลืององงอง ช่วยฟื้นคัดเหล่า ของเก่าตอมยัง กฎเกณฑ์ซ้ำห้อง อย่าย้ำขุดญาติสะกดเกี่ยวกดยากล้ำสองแง่งามกล้ำกำกวม กำพิเศษนัก ฟังจักมาสวม ขอเช็คโดยรวม ท่วมล้นจนเสียง ท่วมล้นจนเสียง